สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศช่วง5 โมง ใกล้สิครึ่งพี่น้องบรรยากาศช่วงแลงๆ นะครับ แดดลมลมตกครับพี่น้องอยู่โดม บ่ได้ไปไสครับ แดดลมลมตกพี่น้องบรรยากาศดีคัก ห่าแดกดากพู้น ควายกำลังแช่น้ำเข้าคอกเข้าหยัง โอ้ สำบายหูสำบายตาพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เอารถไปล้างเพราะว่าเมื่อยแรง เอารถหกล้อไปไสหมดล่ะ รถบัสก็มาจอด ทั้งสองคันแล้ว เอ้าอีกคันหนึ่งยังไม่มาเหรอ อีก จานบุญนอนไสอ่ะ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ช่วงค่ำค่ำนะครับ พออาทิตย์เมื่อบ้านบ่ โอ้ อาดนอน นะครับพี่น้องอู้ ต่าวกันนอนครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงค่ำๆ โอ้ ตาเบิร์ดก็นอนนะ จันนุ่นก็นอน ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง อุ้ย
หลัง
อ้าวคือใจตรงกันแท้
หลังจากที่ไปพูดที่กรุงเทพมาอีกชั่วโมง คิดฮอดบ้านบ่
กินกินก๋วยเตี๋ยวว่าซั่นเมื่อกี้
แซ่บบ่
ข้างเซเว่นก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆแชมป์ลูกชิ้นแชมป์
ร้าน ร้านไหน โอ้
กินประจำ
มันแซ่บมันแซ่บเท่าใดล่ะ
เอาก็เห็นปลาเต็มลอกตึกแห แล้ว
คืออยู่ไส
ตึกอยู่ไส
บ่มีติล่ะ
แสดงว่าไปบ้านไอ้หนุ่ย
สิแม่น
อ๋อเขาไปพุ่นเขาไปงานเลย
เขาไลฟ์สดให้เบิ่งบ่
ฮะ
ไลฟ์สดให้เบิ่ง
บ่ข้อยเป็นหมู่กับเลาในเฟซ
อ๋อ
กับป๋าเต็ม นอนไสอะ ที่เก่าเวลาเดิม
มุมหลบฝนได้จังหน่อย
ที่เก่าเวลาเดิม
มันมืดมาก
อันนี้ก็แล้วนะครับพี่น้อง ทางในมีคนอยู่ไป อ๋อ เอารถอีกคันหนึ่งไปใส่บ่ทันมา รถไอ้หนุ่ย ฮะ อยู่ไส โอ้ กบจะได้มาตาย โอ้ กบเนาะ พู้นครับพี่น้องบรรยากาศ เงียบครับ เพราะว่าทีมงานส่วนหนึ่งก็ไปงานครับ โอ๊ะ โอ๊ะ ตกหลุม ทีมงานส่วนหนึ่งก็ไปงานนะครับผม เพราะว่าทีมงานคอนวอยหรือว่าทีมงานเครื่องเสียงนี่ไปงานหมดเลยนะครับ แต่รถบัสให้แวะนี่ก่อนครับ เพราะว่าไปมันบ่มีหม่องอยู่นะครับพี่น้อง เขาอาจจะจัดงานเนี่ย พาพี่น้องเลาะเบิ่งไฮ่นาสาโท คิดฮอดบ้าน โอ้ย ว่าสิได้กลับบ้านพี่น้อง บ่ทันได้กลับบ้านเด้อครับ เพราะว่ามีงานอีก 18 18 แล้วจั่งสิได้กลับ สุวรรณภูมิแล้วก็กลับบ้านเลย เอารถไปเลยนะครับ วันที่ 18 นี้ ไม่แน่พรุ่งนี้ก็จะ ไม่แน่อาจจะเอารถไป หรือว่าขี้คร้านขับก็บ่ได้เอาไป อุ้ย ควาย เฮ้ย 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 อุ้ย ป๊าดแหม น้ำมันก็เต็มแล้วแถวนี้เนาะ บรรยากาศ เอาควายเข้าคอกพี่น้อง ช่วงนี้ เฮ้ย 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 โอ้ สนุกกินแล้วหญ้า ป๊าด คลองน้ำไหม บรรยากาศช่วงแลงๆ ครับ ฮึบ นี่ เป็นยังไง สบายดี เออ
สบายดีครับ
ขายดีบ่ลอตเตอรี่ฮะ
งวดนี้บ่ได้ขาย
โอ้
ครับ งวดนี้บ่ขายครับผม
มีจักโตนี่ควายนี่
แปดครับ
ป๊าด เศรษฐีตัวนี้
เศรษฐี
ตัวหนึ่งหลายหมื่นเด้ เศรษฐีตัวนี้
โอ้เสียดายอยู่นี่บ่ได้ขายเลยครับ
เนาะโอ้
เลขว่าเขาขายอยู่ในเว็บในน่ะของรัฐบาลขายเองก็เลยว่าฟังเบิ่งจังหวะเบิ่ง
โอ้มันยากมันยากคือเก่า
ผมว่าเนาะครับผม
มันยากมันยากสู้เราซื้อจั่งซี้บ่ได้ดอก
แม่นครับ
อืม
ผมก็ว่างั้นล่ะบ่แม่นในฐานะคนขายเด้
แม่น
ครับผมว่าจังได๋ก็ขออยู่ในมือซะพี่น้อง
เลขขออยู่ในมือคือว่าหั้นล่ะถูกบ่ถูกก็แล้วแต่
ครับ
อืม
วันที่หนึ่งเจอก็ใส่เอาเคียงขว้างเลย
เออ <laughs> กบเป็นตาหลายเนาะกบมีบ่แถวนี้
โอ้ยฝนตกหันกับห้องแล้วครับ
บ่อ๋อ
ก็หลายอยู่แต่ว่าเจ้าคือบ่มีหัวคนไหนคนมา
บ่ น้ำมันบ่ทันหลาย มื้ออื่นก็ไปลำอุดรล่ะมื้ออื่น
มื้ออื่นออกรับอุดรที่ครับ
อืมแล้วก็จั่งกลับมา
ครับผมงานหลายบ่ครับนี่ครับ
มันก็ปลายๆแล้วมันสิปิดวงแล้วล่ะ
อ๋อ
เพราะเทอมหน้าจั่งลุยใหม่ อันนี้มันอิโอ้
ครับก็พักผ่อนเนี่ยแหละเนาะมีช่วงอะไรครับ
แม่น <laughs> อ้าวโอเค
ครับผม
ครับ พออาทิตย์พาเบิ่งคลองน้ำผมก็มาเบิ่งคลองน้ำคือกันล่ะพี่น้อง โอ้ต้องถมใหม่นี่เนาะ
ดินขามันไปนะ ไปเลยที่ไป
เนี่ยถมยามฝน
อันตกที่มันตายอยู่นั่นมันบุญร่องบ่ได้
ไสกบตายห่ะ ตัวใหญ่บ่
นี่ก็
โอ้เสียดายเด้อเนาะ
เรียก
อุ้ยแล่นขนาดเลยควายพู้น
มันบุญขึ้นร่องบ่
พู้นพู้นโอ้ย เฮ้ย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 พู้น กินหญ้าอิ่มก็แล่นขนาดเลย ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องโอ้ยหญ้าหลาย อืม มืดฝนมาแล้วพี่น้องพู้น โอ้ทีมคอนวอยเขาไปหมดเนาะ
ไปไส
เขาไปพู้นแล้วมั้ง
บ้านงานพุ่นน่ะ เอาพวกบ่มีหม้องพักกัน
พวกไอ้หนุ่ยแล้วไปพักบ้านแล้วมั้งอุดร
อ๋อ
เครื่องเสียงก็ไปแล้วมั้ง
บ่เห็นเขามาสิมันไป
เครื่องเสียงเขา ซุมนี่เขาบ่อึดหม้องอยู่ดอก <laughs> เขามืออาชีพ
มีเสียงเขาดังเนาะโด่งดังไกล
อืม บรรยากาศแลงๆครับ
แม่นทั้งหน้า
อ๋อพ่อใหญ่โดมเช็ดรถโอ้ย กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว ถอยได้บ่ ถอยได้บ่ แหม แจ๋ว บรรยากาศช่วงแลงๆครับ เอาจิ้งจกยังมาเกาะรถผมนะ นี่ไหมนี่ไหม เอารถไอ้หนุ่ยมาท่านมาบ่ กำลังมา ปาด เด็กหน่อยแม่นเปื่อยหมดหรือว่าในรถ ฮอดไสล่ะ ฮอดไสล่ะ ปาด เด็กหน่อยแม่นเปื่อยหมดหรือบ่ในรถ ล้างรถให้แหน่ เออ ฮะ ล้างแต่ข้างนอก จอดไส จอดไส ท็อปจอดไสจอดนี่บ่ โอเคโอเคเอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ให้เพิ่นล้างรถให้ก่อน ล้างแต่ภายนอกมันนะครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับผม ขอบคุณครับบรรยากาศช่วงแลงๆนะครับ ฮะ แม่นกระจกมันนี่ แม่น <laughs> พบกันคลิปหน้าครับ
สิแล่นภาพคนเลย
สวัสดีนะครับผมบรรยากาศที่โดมนะครับ